อ่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชมพิษค่ะ
ครับ
นามสกุลดึกภูมิลินทร์ มาจากอ่าราชบุรีค่ะอำเภอวัดเพลง ตำบลวัดเพลง เนี่ยค่ะ
ครับ แล้ว ป่วยเป็นอะไรมาครับผม
มะเร็งเต้านมค่ะ
อ๋อ กินยาแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ ก่อนกินยา
ก่อนก่อนกินยาหน้าอกมันจะแข็งแข็งตัวหน่อยอะพอกินยาหน้าอกมันก็จะยุบนิ่มๆอะค่ะ
และหลังกินยาล่ะครับ อาการดีขึ้นประมาณไหนเอ่ย
ดีขึ้นค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ
เชื้อล่ะครับ หายหรือยัง
เชื้อหายไหม ก็ไปตรวจที่เช็คที่โรงพยาบาลที่ราชบุรีนะเขาก็ไม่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 พบไอ้ก้อนน่ะจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วอะเขาไป อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อุลตราซาวด์ความถี่สูงอะที่จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วเขาก็หาไม่เจออะค่ะ
อ๋อ ครับ แล้ว อยาก อยากบอกอะไรกับคุณหมอไหมครับ
อยากบอกอะไรกับคุณหมอไหม อยากบอกดีใจมากเลยที่ได้มารักษากับคุณหมออะแล้วก็ให้คุณหมอแข็งแรงอยู่รักษาคนไข้ไปนาน
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
ๆค่ะ